ไอ้พรบอกเอา นะ ไอ้พรโอ้ ว่าสิบอกว่ายังครูบาอาจารย์อายเพิ่นเนี่ย อายเพิ่นไอ้เพิ่นเห็นหัวขวัญ ครูบาอาจารย์ วัดว่าวัดเรานี่ วัดเราเนี่ยเอาพุทธศาสนาภาคกลาง วัดเรานี่เป็นวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ท่านได้ดำเนินมาโอ้ตั้งวัด น้อยกี่ปีแล้วไม่รู้ สามสิบสี่สิบปีแล้ว อ่าหกสิบกว่าปีแล้วเหรอเราบอกกันหลายครั้งก็ได้ เออ โอ้ ศรัทธาญาติโยมยังหนาเหนียวแน่นอยู่เนาะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเนาะ โอ้เยอะอยู่ น่าภูมิใจอยู่ น่าภูมิใจที่ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านมีความสามัคคีกัน อ่ามีความสามัคคีกัน เป็นมงคลเลย อ่า รักษาข้อวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ให้เหนียวแน่นนะ เออสำคัญก็เจ้าวาด เจ้าวาดสำคัญไหม รับภาระอันหนักเลย เจ้าวาด รวมทั้งแม่ชีด้วยนะ แม่ชีต้องให้สามัคคีกันด้วย ที่ข่าวว่าไม่ค่อยสามัคคีกัน โอ้ ไอ้ที่ข่าวนะที่ข่าวนะหูแว่วๆเลย อ้าวเป็นยังไงเนาะ ตอนตอนหลวงปู่อยู่ทำไมไม่สามัคคีกัน แต่ว่าหลวงปู่หมดไปแล้วยังไม่สามัคคีกันเลย เป็นเพราะเหตุอะไรไม่รู้ อาตมาก็ มองอยู่ มารักษาข้อวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ได้ไหม เออ ถ้ารักษาแล้วท่านวางระเบียบกฎระเบียบของวัดของวาศาสนาเนี่ย นี่ถ้าลูกน้องมีความสามัคคีกันแล้ว วัดวาศาสนาของครูบาอาจารย์เจริญรุ่งเรืองนะ ไม่ใช่แต่มีเจริญวัตถุนะ ใจคน ให้เจริญด้วย ใจคนให้เจริญด้วยเด้อ วัตถุมันของ มีเงินสร้างได้ แต่ใจเราเนี่ยถ้าไม่มีศีลมีธรรมไม่เจริญนะ สำคัญที่ใจเนาะ สร้างวัดเพื่อมนุษย์เอาคนมีศีลมีธรรม ไม่ใช่สร้างเพื่อคนโลกสงสารนะ สาระงามเจดีย์งามเหนือของวัตถุแค่อิฐหินปูนทรายเท่านั้น สำคัญที่เราเนี่ยมี ความมีศีลมีธรรมไหม ใจคนมีศีลมีธรรมเจริญเลย สำคัญเลย ถ้าเราขาดความสามัคคีกันแล้วไปไม่ได้นะ แล้วก็หนักใจอยู่กับเจ้าอาวาสอยู่เจ้าอาวาสมาบ่นให้เราฟัง ว่า แม่ชีก็ไม่เข้าไม่เข้ากันพระก็ไม่เข้ากัน อ่า ก็ยังไงก็ไม่รู้เอาเราพูดความจริงนะ มันจริงที่เราพูดไหม ถ้าเรามีความสามัคคีกันเป็น สามัคคีกันแล้ว วัดเรามีความสามัคคีกันแล้วมีความร่มเย็นเป็นสุข นะ เราไม่ได้ด่าใครนะด่ากิเลสตัวเองนะ เราไม่ด่าให้ใครด่าให้ตัวเอง เราเราพูดเพื่อเพื่อความเมตตานะ เมตตาสงสารหมู่เพื่อน ที่รับภาระอันหนักเลย วัดเนี่ยไม่ใช่วัดน้อยๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็อยู่ตั้งไว้ตั้งนานแล้ว ถ้าเราไม่ดำเนิน ตามของพ่อแม่ครูบาอาจารย์วางระเบียบไว้ วันนี้มันจะเสื่อมนะ ขอรักษาไว้ขอฝากไว้ กับศรัทธาญาติโยม ในที่แห่งนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญมีความสามัคคีกัน